ครับ โอ้ หมานแล้ว สามตัวแล้ว โอ้ เสียดายปลาดุกแล้ว นี่บ่มีปลากี้เลยพี่น้องเด้อ ครับ กินข้าวโม่กับกล้วย ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้น้ามนต์ก็มาหว่านแหคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ มาห้วยสัมภาษณ์นะพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นห้วยสัมภาษณ์ครับ อันนี้ลุงกกสีดา ชื่อห้วยสัมภาษณ์ ตะกี้มันมีต้นสีดาใหญ่ครับ ตัวนี้มันพังแล้ว มันฮ้างแล้ว ตายแล้ว ครับ ก็เลยเอิ้นลุงกกสีดา มื้อนี้มากันสี่คนครับพี่น้อง มากันสี่คนคือเก่าครับ มื้อนี้
กินเลยเว้ย แม่นบ่ มาครับ ข้าวครับ
ครับ อันนี้กับพรานเทียนครับพี่น้อง สวัสดีครับพรานเทียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้าวเช้าวะ
ข้าวเช้าครับ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ข้าวเช้า ข้าวเช้า <laughs> บ้าน ไออากาศพอดีเลยว่าสิว่ามาตึกแหไหมครับ ไอ้เมียก็แต่งให้ดีดีครับ มันกล้วยแตงโมครับ
โอ้ เมียแต่งให้ดีขนาดเลยเห็นปะ
อันนี้ทอดอันหมูครับ
เมีย โอ้ แหใหม่บ่ แหใหม่บ่น่ะ โอ้ อันนี้กับพรานวัดครับพี่น้อง สวัสดีครับพรานวัด
สวัสดีครับ
ไกลๆกับพี่เส พี่เสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เสก็มาครับ
เอาแต่แหบักใหญ่มา แหซ้ำ
อ๋อ พี่เสเปิดวอแล้ว เอาก่อนเพื่อนเลย นี่นะครับผมพี่น้อง กะลุงใหญ่เติบอยู่ครับ มื้อนี้สี่คนนะครับ มาทางนี้ครับ เป็นห้วยน้อยๆนี่ครับ นี่ ขาดว่างแล้วครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับ ลงพุ้นก็เป็นห้วย แต่ว่าแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ครับ แถวๆ หม่องนา นาลุงนาก้อนหินนะครับพี่น้อง กักด่างไว้อยู่ แถวนั้นสิเลิกจักหน่อย ครับ แถวๆทางนี้สิอยากตื้นจักหน่อย อ่ะ มาลุยนำกันครับผม เด้อพรานเขียนมาเด้อพรานเขียนเด้อ ยัน มาเด้อ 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 เปิดน้ำปูน้ำหูตัวห้าแม่ปูน้ำหูไหม
ไปเอาไกลเลย
อุ๊บ อ่ะ หนึ่งผืน เอามาสามผืนวันนี้
ตีนแหตกพอดีเลยวะ
ฮะ
ตีนแหตกพอดีเลย
เอ้า
เอ้า เว้ย
เอาไปพี่ ปลาบ่อนข้างฝั่งอะ
ปลาอะไรอะ
ปลากินกับข้าว
ปลาบู่
โอ้ อ่ะ งามงาม เนี่ย สุดตั้งเลย เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ย่างไป ย่างไป แปะ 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 แปะฮอดมันพุ้นน่ะ จังหวาน ย่อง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  ย่างแห้ง ย่างแห้ง ย่องไป ย่องไป มันสิตื่น นั่นละ ตื่นเลย โอ้ย แหแม่หว่านมา 10 ศอก 20 ศอก มาหว่านท่อวิ่งนี่บ่ โอ้ย ลูกพี่ก็ได้เนาะ เออ สานแหอะไรอยาก สานแหอยากได้แต่ผืนใหญ่ๆ โอ้ มาหว่านแล้วน้อยๆ
ตายจังซี่ครับ ปลาทั้งหมด โอ้ โอ้ เอาซอยกันเร็ว
เอาตีนไป อยู่ซื่อ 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 เจ้าน่ะเอาตีน เอาตีนซื่อ
ธรรมดาเด้อ
โอ้ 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 นี่ นี่
เฮ้ย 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 เอา ได้ไป ได้ เอา เอา คัน คันแห
เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 นี่บ่ ไป มี ไป มี มี นี่ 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 น้ำน้องนี่ นี่ นี่ครับ โอ้ โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยว เอา
โอ้ย ปลาตายน้ำตื้นครับ ปลาน้ำตื้นครับ ปลาน้ำตื้น
โอ้ ปลาน้ำตื้นครับ
ปลาตายน้ำตื้นสองตัวเลย
ว่อนขึ้นน้ำตื้นน่ะ
เออ
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มัน
โอ้
ปลานี่โลดินี่
โอ้ ข้าเอาซอยตัวน้อย ตัวน้อยน้องบอก
เอา โอเค
เออ ข้าบอกอะ
เอาตัวน้อยไป
อ๋อ
ใจแล้ว โอ้ มันโลเด้เนาะ ปลาอยู่เนาะ
โอ้ย
น่าประหลาดไหม
โลแล้ว เอาพี่เจน จับใส่กล้องแล้วพี่ โอ้ ครับ ปลาพรานเขียนพี่น้องครับ
ครับ
ครับนี่ บ่อนหันน้ำหางหน่อยๆ ไหม
เออ
เออ หมานแท้วันนี้นะ
มันก็เงาใครกันบัด
เฮ้ย โอ้ มันกัดได้
คาบด่างเลยไง
เอาปลดหน่อย ปลดหน่อย เอ้ย ห้าวขึ้นมาแล้วครับ ห้าวขึ้นมาแล้ว มีอะไรไหมเนี่ย ปลาเสียมหนึ่งตัว เสียมหนึ่งตัว ปลาดุกสองตัว
โอ้ เริ่มมาแล้วครับ
มาแล้วครับพี่น้อง นี่ เสียมปลาดุกครับ บ่ได้ปลาค่อใหญ่คือยังพรานเขียนดอก
<laughs>
อ่ะ
ฟุกฟุกพี่น้อง ฟุกฟุก
ดุกน้อยครับพี่น้อง น้อยอีหลีเด้ ครับ เลีย มันเลียปากเลียท้องเขาเจ้า
รุ่นขี้แตก
เออ รุ่นขี้แตก ปากนี่เอ้ย ครับ ปลากด
ปลาเข้ามาเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยบ่
ปลากดครับ อันนี้ปลากด
อ่องก็
ครับ ปลาดุกพี่น้อง เหลือ มันเหลือกินเขาเจ้า จักไผเนี่ยมาตึกอยู่นี่ <coughs> บ่มีแต่แก๊งเฮาเนาะ ไอ้เทียน แก๊งอื่นก็มี หาอยู่หากินคือกันนั่นแหละ ผู้ใดหมานก็เอาไป อันนี้ก็เหลือเขาเจ้าแล้วนี่ ครับ เสียม อ่ะ พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ห้อยเขาเจ้ามาหว่านหลายคนแล้ว หว่านจนแหลกแล้ว
ป่นใส่แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆ พี่น้องนี่
ได้ปลาหยังมาอีกก็ที่นี่
ปลาดุกครับ ปลาดุก
โอ้ หักเงี้ยงไปเลยเนี่ย
หักแล้ว
ห่วย โอ้ รุ่นนี้
งามเลย
รุ่นขี้แตกรุ่นนี้
รุ่นขี้แตก เออ พี่น้อง อ้าว
เออ พรานเทียนมื้อนี้มาแปลกเว้ยเจ้า
มาแปลกแล้วมื้อนี้
มาแปลกเว้ย เอาถุงขึ้นมาใส่ข้างเทิงพี่เด้อ ครับ ครับ พรานเทียนพ้ออีกแล้วพี่น้อง เอาปลาตายน้ำตื้น เอาดีๆ ลูกพี่ เอาตีนก่อนเมียง ไอ้เทียน เอาตีนก่อน ไปเอาตีนก่อนเมียง โอ้ย งุมปลาเมียง โอ้ย งุมปลาแล้วบ่เอาตีนแม่เทียนแม่ เอาตีนก่อน น้ำตื้นๆ เอาตีนดีๆ แม่ โอ้ย
เดี๋ยวนะ หักเอาตีนดีๆ กัน
โอ้ ตาย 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 เจ้านี่หลายเที่ยเลยไอ้เทียนเจ้านี่ บ่เคยเอาตีนเลยเห็นบ่
บ่ได้เอาตีน
โอ้ย ส่วนปลาใหญ่เลยจังมาเอาตีนไปที่นี่ เอาตีนดีๆ ลูกพี่
ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกอีกแล้ว ค่อยๆ ปลดเด้อ ให้น้องงมซอยบ่ เห็นไหม ให้น้องงมซอยบ่
เดี๋ยวปลาดุก ซุนกลางแห
ฮะ
มันต่ำ พุ่งต่ำเลย
ซุนอยู่กลางแห
เออ
คุ้มปลาคักแล้วบัดนี้ ก็คุ้มบ่อยู่ก็เลยไปเอาตีนมันบ่โอ้ย
เออ
บ่แม่นลวงแล้วบ่เนาะลูกพี่เอ้ย ลวงหลายเขาสิเอาตีนแหซะก่อนสิดอกอีพ่อข่อย โอ้ย เอาไหม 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 ไหมลูกพี่ บ่พอแล้วนี่ ปลาตัวใหญ่ปานนี้สองคนมันต้องตำแล้วปานนี้นะ แม่นบ่
โอ้ นี่ดิ
ฮะ
นี่ดิ
ใส่
นี่ดิ นี่ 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 ฮะ นี่ดิ
เออ นี่ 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 เออ โอ้
ว่าไง
โอ้ มาอีกแล้ว พี่ผมมาอีกแล้ว
ว่าไงเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ตัวงามอยู่นี่
เออ ด้วยนี่ นั่น
ปลาตายน้ำตื้น โอ้ย ตาย ตายก็มาตาย
ตายน้ำตื้นพี่น้อง
ตายก็มาตายตะเฒ่า ใส่ตะเฒ่าเนาะ
อ้าว พี่น้อง
โอ้ ปลาดุก ไปแล้วลูกพี่เอ้ย
ฮะ
ไปแล้วปลาดุก เอาลูกพี่หักเงี่ยงมันบ่
หักแล้ว
โอ้ย บ่ของ ปลาดุก โอ้ย ปลาดุกไปแล้ว ว่าได้สิแตกนี่ปลาดุกไง โอ้ย ปลาดุก
เดี๋ยวบอกว่าหนึ่งปลาดุก หนึ่ง
โอ้ย ปลาดุกหลุดด้วยไหม อุตส่าห์พันอย่างดี
เอาพี่น้อง มาครับ
เอา โอ้ มาแล้ว สามตัวแล้ว โอ้ เสียดายปลาดุกเนาะ ปลาดุกหลุดเนาะ
หลุด หลุด
โอ้ ปลาดุกหลุด
โอ้ ได้คลิปนั่น นั่น หลายนาที
โอ้ พรานเทียนคือหมานแท้ มึงพรานเทียนเนี่ย ผมก็น้ำเพียงหัวเข่านึงนี่ แล้วก็เอาเนี่ย
นี่กี่หัวเหรอ
เอา มาไปเนี่ย มากับปลาค่อ โอ้ย เบิ่งแหหน้าโน่คืนนี้ก่อน คืนนี้ว่านลงกระโดดเลย โอ้ น่ะเพียงคออยู่เด้อ วิเทียนมึงนี่ เออ เพียงคออยู่
ไปละ น้ำเด้อ
เออ แต่ว่าห้อยคุ้ยลงมันลม <coughs> เอา ฮะ นี่หน้าดัง เอ้า นี่ยังบ่ได้หน้าโน่อีกเนาะ มีอะไรไหม มีปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ ปลาเสียมตัวหนึ่ง อ่ะ ปลาเสียม โอ้ย เลียปากเลียท้องเขาเจ้า ปลาเสียมก็ได้ อ่ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้หมก อ่ะ ได้ปลาเสียมตัวหนึ่งบัดนี้
นี่ก็แจ่วกันครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่มีปลากีเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วปลานี่นะครับ
กินข้าวหมกโม่กับกล้วย
ครับ
กับทอดเนี่ยครับ
ของผู้เฒ่าโบราณเป็นจังซี่ล่ะ
มาเด้อครับพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้บ่มีปลากีดอก มีพรานเขียนเพิ่นได้ปลาค่อใหญ่ตัวเดียว เพิ่นก็บ่กีสู่กิน เนี่ย หาข้าวให้ปูว่ะ
มาของปูกัน
โอ้ ให้เราเป็นกองร่น อิ่มบ่ล่ะ
อิ่ม
อ่ะ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้กินพรานเขียนเพิ่นทอดเนื้อมาสู่กินครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีปลากีครับ มาสวย พรานเขียนได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเพิ่นก็บ่กีสู่กินดอก
บ่ได้มีเวลาดังไฟเด้อยากูเอ้ย
เอาไปอ้างเมีย
เอาปลาไปอ้างเมียกัน เอากูเอ้ย
ตำแจ่วเลยพี่น้อง
แสดงว่าปลามีคนกวดกลางมาเลย เพี้ยฟังเนาะ เพี้ยฟังเลยแม่ปลาเนาะ ปลาคนกวดกลางดูมันคือเพี้ยฟัง
น้องเนี่ยปลาเนาะ กับข้าวมันยังสมังสิแกนแถวนี้เหรอพี่ บ่มีรถเลย ก็ปีนเป็นเสีย ไอ้หน่อยมากแล้วผมไปใส่ เอายินได้ยิน
ว่าช่วงนั้นที่มาเอาอยู่อั่น ไอ้มือติด แจกอยู่บ้านขาดบ่ ยามมามึงเด้ มาพ้อกันนั่งเทิงต้นคำตาเนี่ย มันตัดยิงปลา
กี่ตัวปลาดุกอะ
หกตัวมั้ง
หกตัว โอ้
ดูนะ
ปลาดุก ปลาดุกรุ่นนี้รุ่นขี้แตก
ขี้แตกทั้งนั้นเลยนี่
ปลา อ่ะ พี่เส <coughs> เอาแหขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ผลงานพี่เส ปลาดุกครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาดุกกำลังป่นแซ่บๆ รุ่นนี้ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ ห้า หกตัว โอ้ หกตัว เอาพี่เส มันๆ มันๆ โอ้ย คุ้มค่าขนาดเลยพี่เส บั้งนี่
ฮะ
บอกกันว่าไปหมองปลาบ่อนถึงแหบ่
แม่งไม่ฟัง
ข้างออกเล่นบ่พี่ หลายเล่นบ่ เออ
โอ้ย เอาหางมาใส่หน้าแข้งกูรวยรถเนี่ย
มันบ่อนจะใส่หินก่อนนี่แหละ
เออ มันหัวกินแง่ๆ เข้าไป มันออกมาเลยไหม
บนรถเนี่ย ผมลง เอามือมุดตรงนั้น
เจ๊ หว่านเฉียงมาหาหน้าอ้ายนี่ มันจะลึก
ปลาตัวนี้เป็นโลบเด้อ
อย่าเดินมาอีก อย่าเดินมาอีก
ก็หางบี้มันซื่อๆ กับ
เออ หว่านมาหาหน้าอ้ายเนี่ย มันจะลึก น้ำจะลึกมิดหัวแหละ
หว่านใส่หน้าพี่เลยเหรอ
เออ หว่านใส่หน้ากูนี่
เป็นโลบ
ฮอดบ่ล่ะ พี่อยู่สูงก็ได้
เดี๋ยวกูลงไป เดี๋ยวลงไปหว่าน ไม่ต้องหว่านมาไกลเด้อ นั่นแหละ ใกล้ๆ จ้อๆ มึงนั่นแหละ
เป็นโลเลยนะ
พับแผลเจ้าของเนี่ยหว่านออกไปไหม
ปลาตัวนี้แม่งเป็นโลแล้ววะ โอ้ย เสียดาย มันขึ้นกับหูจักเนาะ
เอาสุด ไป
เสียก็บุญมันหนักเนี่ย บุญเหีย
แตก
โอ้ย หนักง่ายเว้ย กันมันอัน
น่าจะมีรางวัลปลอบใจหน่อย ไม่มีรางวัลปลอบใจสักตัวเลย พี่เสเอาไปหมดแล้วว่ะ โอ้ บ่มีรางวัลปลอบใจเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ <coughs> สู้พรานเถียนไปเด้อมื้อนี้นะ สู้มวยนมเนมไปเลยวะ เลยหน้าดังเลย
นี่ละ ออกแต่แหกวยมา
เหรอ เอา มันหมานกันพี่
อยู่นั่นเลยบ่
ขอให้ได้ตัวใหญ่
เป็นประเทศไงนี่ ลากแหไปเพราะเราจึงตุลุยไงเลย มือเท่าไหร่อะ มือเท่าไหร่ลงไปเนาะ
มือสิหมาน มือสิหมาน
11 ตัว โอ้โห
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า โอ้ พรานเทียนเจ้ามื้อนี้ คือหมานแท้
แหพื้นเดียวนี่ ขารุ่นนี้สองตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ แต่สานมาเลยครับเนี่ย
แต่สานมานี่ตัวที่สองวะ
นี่ตัวที่สอง โอ้ ตัวนั้นโล 3 ขีด ตัวนี้ประมาณโล 2
โอ้ เอา
เอา โอเคครับ
เอา เดี๋ยวกลับบ้านกลับช่องแล้วครับพี่น้องครับผม
คลิปหน้า
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจให้น้ามน พาลุยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้
มื้อ
เป็นไง เป็นไงมื้อนี้หมานบ่ลูกพี่
บ่หมานครับ บ่หมานมื้อนี้
เมียออกเมีย
ตัวเดียว ตัวเดียว
เมียว่าบ่ได้ปลาเลย
ยัง
โอ้ย ไอ้ควันนั่นเว้ย
เมียว่าบ่ได้ปลาหรอกว่ามื้อนี้ว่าติ โอ้ย